จริงๆ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยระดับโลกเลยนะคะ ตอนนี้หลาย ๆ ประเทศเองเนี่ยก็ตื่นกลัวแล้วก็มีผู้ป่วยเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ ไวรัสตัวนี้เป็นตัวใหม่ และสิ่งที่เราก็รู้ๆกันนะคะ จากการแชร์ในสื่อโซเชียลและอาจารย์แพทย์ทั้งหลายก็ได้คุยให้ฟังว่า เขาแปลกตรงที่ว่าจริงๆเขาตายง่าย แต่ว่าระยะฟักตัวของเขาเนี่ยนานถึง 14 วัน ระยะฟักตัวที่หมายความว่าคนคนหนึ่งเนี่ยไปรับโรคแล้วกว่าจะแสดงอาการของโรคเนี่ย 14 วัน ใน 14 วันนั้นนะคนคนนั้นจะเหมือนคนปกติ ซึ่งเขาก็จะไปทำงานเขาจะไปโรงเรียนหรือจะไปอะไรก็ตามไปไหนตอนไหนตามปกติ แต่สามารถที่จะแพร่เชื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ความระมัดระวังเนี่ยมันยาก วัดไข้ก็ไม่มีประโยชน์ กว่าจะมีไข้เนี่ยแพร่เชื้อไปแล้ว 14 วันนะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องเรียกว่าเป็นความลำบากของการ ดูแลเรื่องระบาดวิทยาของไวรัสตัวนี้ แต่ว่าความง่ายก็อยู่ที่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าดูแลตัวเองดีเนี่ยมันก็ติดยากเหมือนกัน ถ้าเราดูแลตัวเองดีเพราะว่าเขาตายง่ายนะคะ แค่แอลกอฮอล์ 70-75%เนี่ยไวรัสตัวนี้ก็ตายแล้ว อยู่ในที่ร้อนๆนะคะหรือในที่โล่งๆเขาก็กระจายไปไม่ค่อยได้มากนะคะ แต่การที่เราจะติดเชื้อเนี่ยต้องมาจากเรื่องของสารคัดหลั่ง ซึ่งคุณหมอหลายท่านแนะนำไปแล้ว ก็เลยอยากจะพูดในสิ่งที่ยังไม่มีใครคาดคิดนะคะ เพราะว่า ด้วยความเป็นหมอเองเนี่ย แล้วเป็นหมอผ่าตัดมาก่อนเนี่ยนะคะ เราจะถูกสอนคำว่า untouch technique นะคะหมายความว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราเนี่ยไม่แตะต้องสิ่งที่น่าจะมีโอกาสเป็นสื่อได้ เช่นน้ำลาย สารคัดหลั่งที่ออกมาจากตัวของคนที่เป็นผู้ป่วยนะคะ การล้างมือบ่อยๆ นี่ก็พูดกันเยอะละนะคะ การใส่แมสเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการถ้าเขาไอใส่เราตรงๆอะไรอย่างเงี้ยเรามีแมสมากันเนี่ยโอเคนะคะ แล้วก็เรื่องของการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นเจลล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ตัวนี้ก็ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าคำว่าแอลกอฮอล์เป็นอะไรที่ทุกคนรู้ว่ามันฆ่าเชื้อได้ แต่ต้องรู้นิดนึงนะคะ เจลแอลกอฮอล์ที่ทุกยี่ห้อมีนะคะเดี๋ยวที่กิฟฟารีนมีเนี่ยเราก็จะมองว่าเราพยายามทำให้ใช้ง่ายที่สุด แล้วก็ใช้ได้บ่อยที่สุด อยู่ในขนาดที่สามารถพกขึ้นเครื่องได้ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แออัด แต่เราต้องรู้อย่างนึงนะคะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำงานคือฆ่าเชื้อโรค หรือฆ่าไวรัส ขณะที่เขากำลังแห้ง หรือกำลังระเหย เพราะฉะนั้นเมื่อทาไปแล้วเนี่ยต้องรอจนแห้งจริงๆ โดยยังไม่ไปจับอะไร ไม่ใช่อุ้ยยังเปียกยังเหนียวรำคาญเอาทิชชู่มา แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดแบบนี้ ก็คือแอลกอฮอล์ยังทำงานไม่ได้ครบร้อยคุณเอามันออกไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้วิธีการที่ถูกต้องก็คือว่า บีบเจลออกมา นี่เราก็พยายามทำให้ไม่เหนียวนะคะ แล้วก็แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ทำให้มือแห้งนะคะ ก็คือบีบเจลออกมาซอกนิ้ว ซอกนิ้ว ปลายนิ้วนะคะ แล้วก็รอค่ะ กรุณาใจเย็นๆจะคุยกับเพื่อนหรืออะไรก็ตาม <coughs> พยายามที่จะรอให้แห้งถ้าไม่แห้งแอลกอฮอล์จะยังไม่ทำงานและขอให้รู้ด้วยว่าเช็ดแอลกอฮอล์แล้วฆ่าเชื้อโรคไปหมดแล้วหมายความว่าไม่ได้มันจะปกป้องคุณในอนาคตนะมันปกป้องว่าถ้าตรงนี้มีเชื้อมันจะตายแต่ถ้าเผื่อคุณไปจับเชื้อใหม่คุณก็ติดเชื้อใหม่ด้วย และสิ่งที่วันนี้พวกเราละเลยกันมากเลยคือโทรศัพท์มือถือค่ะ สิ่งที่พวกเราจะพลาดมากที่สุดในขณะนี้ก็คือข้อแรกคือโทรศัพท์มือถือค่ะนะคะอย่าลืมนะทาแอลกอฮอล์เสร็จก็ไปจับมือถือถ้ามือถือนี่ไม่เคยเช็ดแอลกอฮอล์ไม่เคยล้างแอลกอฮอล์เลยแล้วเราเนี่ยที่เอาไปวางตามที่ต่างๆแล้วเราก็ไปหยิบมือถือของเรามาแล้วเราก็นึกว่ามือเราเมื่อกี้นี่เราเช็ดเจลแอลกอฮอล์แล้วเราล้างแอลกอฮอล์แล้วแต่มือถือเราเนี่ยมันยังสกปรกอยู่อะนะคะที่จะแนะนำคือตอนเช้าก่อนออกจากบ้านเอาแอลกอฮอล์จริงๆเนี่ยไม่ต้องใช้เจลแอลกอฮอล์ก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้ต้องการความนุ่มไม่ใช่มือแอลกอฮอล์จริงๆจะเช็ดทั้งหน้าและหลังของโทรศัพท์มือถือแล้วพยายามเมื่อใช้โทรศัพท์มือถือเสร็จให้หย่อนลงไปในกระเป๋าค่ะนะคะอย่าวางในร้านอาหารอย่าวางตามโต๊ะทั่วๆไปอย่าวางในสวนสาธารณะโต๊ะอะไรพวกนี้เพราะว่า สารคัดหลั่งน้ำลายของผู้ป่วยจะอยู่แล้วเราก็หยิบขึ้นมาพอเราหยิบขึ้นมาเห็นไหมเมื่อกี้แอลกอฮอล์เนี่ยฆ่าเชื้อที่มีอยู่ในมือเราตายไปละแต่เชื้อใหม่มันมาละเสร็จแล้วเราก็ขยี้ตา เสร็จแล้วเราก็ขยี้ตานะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือว่าโทรศัพท์มือถือตัวนี้เป็นสื่อที่น่ากลัวพอสมควรนะคะอีกตัวหนึ่งที่อยากจะบอกหลายๆคนนะคะคือเรื่องของลิฟต์ค่ะนะคะเวลาพวกเราเนี่ยขึ้นลิฟต์จริงๆแล้วหลีกเลี่ยงลิฟต์ได้เนี่ยดีขึ้นบันไดเลื่อนดีกว่านะคะแต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยเราสวมแมสเรียบร้อยแล้วเนี่ยขึ้นลิฟต์แล้วเนี่ยแย่ที่สุดนะแย่ที่สุดที่เสี่ยงสุดต่อเชื้อนี้นะคะก็คือว่าเอานิ้วจิ้ม ไปที่ชั้นนั้นชั้นนั้นซึ่งถ้าผู้ป่วยอันนี้เคยเจอในอดีตในโรคซาร์หรือไงเนี่ยซึ่งถ้าผู้ป่วยเขาขยี้หูขยี้ตาเขาเนี่ยแล้วก็ไปจิ้มในลิฟต์อันนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ไปจิ้มซ้ำ เราติดละ แล้วนิ้วเราก็จะมา ล้างหน้าล้างตาเช็ดหน้าเช็ดตาเข้าปากก็จะหยิบนั่นหยิบนี่ใส่ปากไปนะคะ รองลงมาที่คนแบบฉันระวังตัวละที่เห็นนะคะใช้อะไรเขาใช้ตรงนี้ค่ะนะคะ กด กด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  รอดไหมไม่รอดแย่กว่าเดิมอีกค่ะเพราะว่าพอใช้ตรงนี้กดแล้วเวลาท่านขยี้ตาเนี่ยท่านก็จะเอาตรงนี้แหละขยี้ตาจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือว่าปลอดภัยที่สุดสำหรับพวกเรานะคะฝึกนะคะใช้ข้อศอกค่ะ กดจะไปชั้นไหนใช้ข้อศอกกดจะไปชั้นไหนใช้ข้อศอกกดข้อศอกจะเป็นตรงที่ยังไงยังไงมันก็ไม่มาสัมผัสตัวเรานะคะแล้วเราพอกลับบ้านแล้วก็แอลกอฮอล์เช็ดเสื้อตรงที่เปื้อนข้อศอกหรือเช็ดที่ข้อศอกอีกทีหนึ่งนะคะวิธีนี้ก็จะปกป้องเราทั้งวันด้วยนะคะนี่คือส่วนที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ชุมชนหรือที่แออัดและอย่าลืมนะคะว่าแอลกอฮอล์นี้จะปกป้องท่านได้ ในขณะที่มีเชื้อโรคอยู่ที่มือแต่ถ้าเปิดสมมุติว่าทำความสะอาดเสร็จแล้วเชื้อโรคหมดไปแล้วไวรัสหมดไปแล้วไปหยิบใหม่มันก็เจอใหม่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองทั้งวันโดยเฉพาะเด็กเล็กๆโดยเฉพาะผู้ใหญ่ด้วยค่ะ คือตอนนี้ต้องมองนะคะว่าณวันที่พูดอยู่เนี่ย ประเทศไทยอยู่ในเฟส 2ซึ่งหมายความว่าผู้ป่วยที่เจอเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่สามารถเชื่อมโยงกับผู้ป่วยกับที่มาจากอู่ฮั่นหรือว่าผู้ป่วยที่ไปเที่ยวในเมืองที่มีไวรัสอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเข้าเฟส 3หมายความว่ามีการระบาดทางระบาดวิทยาถือว่าติดกันเองในคนไทยได้อย่างเสรีแล้วเนี่ยมันยุ่งมากเลยนะคะยุ่งทั้งภาคเศรษฐกิจยุ่งทั้งภาครัฐบาลเพราะว่าตอนนี้โรงพยาบาลทั้งหลายแหล่เองเนี่ยยังไม่มีโควิด -19 เนี่ยคนไข้ก็ล้นโรงพยาบาลแล้วนะคะจะเอาที่ไหนเนี่ยมาให้ผู้ป่วยที่จะเป็นจำเป็นต้องแยกหรือ isolate อยู่ซึ่งเป็นเรื่องลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยความร่วมมือแล้วก็ทุกอย่างต้องมาจากคนไทยทุกคนข้อแรกเนี่ยที่กิฟฟารีนทำได้คือว่าเราก็งดการประชุมใหญ่ๆนะคะเช่นการประชุมประจำเดือนที่ Miracle Grand ซึ่งคนจะมาเป็นพันๆคน ขณะที่มาก็คงจะต้องนั่งรถตู้กันมาแออัดยัดเยียดแล้วขณะเดียวกันพอมาอยู่กันเป็นพันๆคนในห้องที่จำกัดเนี่ยโอกาสที่เชื้อจะแพร่กระจายก็สูงขึ้นเราก็เลยใช้วิธีบอกนักธุรกิจนะคะว่าเดี๋ยวเราไลฟ์สดกันดีกว่านะคะจะให้ความรู้ใดๆเนี่ยโดยเราที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงต่อการติดเชื้อนั้นแม้กระทั่งการจับสลากอะไรของเราเราก็ไปจับ ในไลฟ์กันแล้วก็ดูกันนะคะเพราะว่า มันเป็นการปกป้องแล้วก็เสี่ยงต้องยอมรับนิดนึงนะคะว่าทุกคนมีผลกระทบแต่ถ้าทุกคนใส่ใจและรับผิดชอบนะคะใครที่ไปเที่ยวประเทศที่มีความเสี่ยงมาไม่สบายมาต้องรีบไปหาคุณหมอแล้วก็ต้องรีบให้คุณหมอตรวจนะคะแล้วก็ต้องรีบแจ้งด้วยนะคะเพราะว่า แม้ว่าเราจะต้องถูกกัก14วันก็ยังดีกว่าเราเนี่ยเป็นตัวแพร่เชื้อให้กับคนจำนวนมากคน 80% ไม่เป็นไรหรอกค่ะนะคะมีอาการเป็นแค่หวัดนิดๆหน่อยๆแต่เราเป็นพาหะนะทำให้คนอื่นเขาติดเราแล้วคนที่ติดเราเนี่ยถ้าอ่อนแอเนี่ยเขาแย่เลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วยกันนะคะเราจะพยายามให้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่เฟส 3ช้าที่สุดหรือถ้าไม่เข้าได้ยิ่งดีค่ะ